จบการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จบผู้เชี่ยวชาญด้านออร์โธปิดิกที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ผมได้มีโอกาสไปศึกษาต่อต่างประเทศที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สาม สถาบัน ประกอบด้วย Baylor College of Medicine ที่ Texas Medical Center เมืองฮิวสตัน รัฐเท็กซัส แล้วก็ Beth Israel Medical Center เมืองนิวยอร์ก รัฐนิวยอร์ก และสุดท้าย Robert Wood Johnson Medical Center ที่เมืองนิวบรันสวิก รัฐนิวเจอร์ซีย์ครับ โรคสำคัญที่รักษาจะเป็นโรคข้อเข่าและข้อสะโพก ซึ่งเป็นข้อรับน้ำหนัก การรักษาโดยเฉพาะกลุ่มโรคข้อรับน้ำหนักที่เป็นข้อเสื่อม มันมีช่วงเวลาของการเป็นโรคที่ยาวนาน หน้าที่ของผมก็คือดูแลคนไข้ให้ดีเต็มที่ เมื่อไหร่คนไข้มีภาวะโรคที่เหมาะสมแล้วควรจะผ่าตัดถึงจะทำการผ่าตัด เมื่อไหร่เราจะผ่าตัดแล้วหน้าที่ของเราก็คือทำที่ผ่าตัดให้ดีที่สุดเพื่อได้ผลยาวนานที่สุดครับ ผมมีโอกาสรักษากลุ่มโรคข้อโดยเฉพาะข้อรับหนักนี้รวมถึงประสบการณ์ที่ได้รับทั้งจากการเรียนต่อจากต่างประเทศและการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันก็ร่วมๆสามสิบปีครับผมก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งนะฮะองค์กรวิชาชีพที่เกี่ยวกับการผ่าตัดรักษาข้อสะโพกและข้อเข่าในประเทศไทยตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ผมและคณะได้เป็นผู้ริเริ่มการผ่าตัดวิธีแผลเล็กเจ็บน้อยในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ก็เป็นเหตุให้ในปัจจุบันเนี่ยการรักษาทุกชนิดที่เกี่ยวกับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเนี่ยแผลจะเล็กลงกว่าสมัยก่อนเยอะ ทำให้คนไข้ฟื้นตัวได้เร็ว และทำให้คนไข้กลับบ้านได้เร็วขึ้นครับ คือมันเป็นหน้าที่ของแพทย์ที่เมื่อไหร่ผู้ที่เจ็บป่วยต้องการมาหาแพทย์เพื่อหวังผลว่าการรักษานั้นทำให้เขาสามารถกลับไปอยู่ในภาวะที่เขาดีเหมือนดั้งเดิมได้ เป็นหน้าที่ของแพทย์ ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่คิดแบบนี้เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นภารกิจของเราครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจที่เราทำให้คนคนหนึ่งที่ไม่สามารถจะเดินได้ดีหรือเดินไม่ได้กลับมาเดินได้อีกครับ